สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกเพจจากนายสิบสู่นายร้อยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นเรื่องของประเภทของพยานหลักฐานนะครับสืบเนื่องมาจากมีพี่น้องที่ได้ อ่านหนังสือของทางเพจแล้วก็ เกิดข้อสงสัยที่น่าสนใจ อยู่เรื่องหนึ่งนะครับ น้องก็ส่งคำถามมาว่า ตกลงประเภทของพยานหลักฐานเนี่ย มีกี่ประเภทสามหรือสี่ประเภทกันแน่นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาไขข้อสงสัยแล้วก็ให้ เคลียร์ ชัดกันเลยนะครับเคลียร์ให้ชัดเจนกันเลย เอาละ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่า เรื่องของพยานหลักฐานเนี่ย ในคดีอาญานะ ตามตัวบทแล้วเนี่ยมันก็จะกระจายอยู่ในปวิอาญาแล้วก็ปวิแพ่งนะครับ และในส่วนของประเภทของพยานหลักฐานเนี่ย ก็มีการแบ่ง ในหลายมิติ โดยใช้เกณฑ์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น มันจึงเกิด อาจจะทำให้เราสับสนว่าเฮ้ยตกลงมันมีกี่ประเภทกันแน่นะครับ คำตอบก็คือว่า สามหรือสี่ประเภทเนี่ยเป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะว่าเขาใช้เกณฑ์ในการแบ่งที่แตกต่างกันเอาละเรามาดูเกณฑ์ที่หนึ่งที่เขาใช้แบ่งนะครับ เขาแบ่งตามสภาพของพยานหลักฐาน อ่ะ เดี๋ยวฟังไปเรื่อยให้เกิดความเข้าใจนะครับ การแบ่งตามสภาพ ของพยานหลักฐานเนี่ย ก็จะแบ่งได้ดังนี้นะครับก็คือ พยานบุคคลนะครับ พยานเอกสารแล้วก็พยานวัตถุ พยานบุคคลนะครับชัดเจนก็คือตัวคน นั่นเอง อันนี้ไม่มีปัญหา ต่อมาพยานเอกสารนะครับ พยานเอกสารเนี่ยสิ่งแรกที่เราคิดถึงเนี่ยเราจะคิดถึงแผ่นกระดาษใช่ไหม แต่ ความหมายของพยานเอกสารเนี่ยมัน จุดสำคัญเนี่ยคือ เป็นอะไรก็ได้นะครับที่มันมีข้อความอยู่ ที่มันมีข้อความอยู่ข้างในนั้นนะแล้ว เราสามารถเห็นและมันอ่านว่ามันเป็นตัวอักษร ซึ่งจะบอกความหมายเราได้เพราะฉะนั้นเอกสารนอกจากเอกสารเป็นเอกสารที่มีตัวหนังสือแล้วเนี่ยยังหมายถึง ทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถเป็นแผ่นเหล็กใช่ไหมแล้วก็มันก็มีตัวหนังสือ ตัวอักษร ดังนี้เนี่ยอย่างเงี้ยทะเบียนรถก็เป็น เอกสาร รวมไปถึงนู่นนะครับพานท้ายปืนที่มีการตอกเลขไว้เนี่ย มันมีเลขประทับอยู่ที่พานท้ายปืน ไอ้ตัวเลขตัวนั้นน่ะ ก็จัดอยู่ในความหมายของพยานเอกสารเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น พยานเอกสารเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเป็นกระดาษเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับพยานวัตถุ พยานวัตถุเนี่ย ง่ายๆก็คือมันตรงตัวเหมือนกันก็คือเป็นวัตถุสิ่งของอย่างหนึ่งนะครับ ถามว่า แผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนนั้นเนี่ย จริงๆในความหมายก็สามารถเป็นได้ทั้งพยานวัตถุและพยานเอกสาร ยิ่งแผ่นป้ายทะเบียนที่มีการขูดลบขีดค่าจน เออเขาเรียกว่าอะไร ตัวหนังสือมันไม่เห็นหรือตัวหนังสือมันเปลี่ยนไปนะครับหรือพานท้ายปืนที่ถูกขูดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในความหมายของพยานวัตถุเช่นกันซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ย พี่ได้ทำไว้อย่างละเอียดละใน ในหนังสือเนี่ยข้อสอบในการเตรียมสอบ นายร้อยสายสอบสวนนะครับ ก็จะไม่ลงลึกมากแต่ตรงเนี้ยวันนี้คลิปนี้จะมาพูดถึงพยาน เอ้ยประเภทของพยานหลักฐานที่มัน อาจจะเกิดความสับสนกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ในหลายๆตำราเนี่ยเขาก็พูด เอ่อ พูดไว้อย่างกว้างขวางนั่นเองวันนี้เดี๋ยวจะสรุปสั้นๆนะครับโอเคแล้วครับข้อหนึ่ง ผ่านไปก็คือ เป็นการ เขาแบ่งประเภทของพยานเนี่ยตามสภาพดังนั้นเนี่ยถ้าแบ่งตามสภาพของพยานหลักฐานเนี่ยเขาก็เลยแบ่งได้ สามอย่างนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยเป็นการแบ่ง พยานหลักฐานเนี่ยโดยใช้ หลักเกณฑ์ของการรับรู้ของพยานนะครับ การรับรู้ของพยานเป็นอย่างไรอ่ะเรามาฟังกัน เขาจะแบ่งอย่างแรกคือประจักษ์พยานหรือพยานโดยตรงนะครับอันนี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงพี่เลยจัดให้มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน ประจักษ์พยานหรือพยานโดยตรงก็คือเป็นพยานที่เขา ประสบเหตุการณ์นั้นๆเนี่ย ด้วยตัวเองตรงๆอยู่ในเหตุการณ์นะครับ สามารถ รับรู้ด้วย ประสาทสัมผัสนะครับก็ตาหูนะครับ ดมกลิ่นประสาทสัมผัสต่างๆเนี่ยนี่คือประจักษ์พยานก็คือว่าอยู่ในเหตุการณ์นั้นเอง นะครับ ด้วยตัวเองนะครับ ต่อมา พยานแวดล้อมกรณีนะครับ พยานแวดล้อมกรณีเนี่ย ถ้าเราตีมันเป็นวงกลมนะครับ วงกลมนั้นคือที่เกิดเหตุใช่ไหมประจักษ์พยานอยู่ข้างในวงกลม พยานแวดล้อมกรณีเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในวงกลมแต่ว่า แต่เห็นได้ยินเสียงอะ แต่ไม่เห็นอะไรนะนะได้ยินเสียง คนทะเลาะกันแล้วก็อยู่ดีๆก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยมันวิ่งออกมานะครับ วิ่งออกมาแล้วก็ ดูท่าลุกลี้ลุกลนอะไรต่างๆ เนี่ยเขาเรียกว่าพยานแวดล้อมกรณีก็คือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงๆหรอกแต่ว่าอยู่ห่างออกมาหน่อย นะครับ แวดล้อมแถวนั้นนั่นเองนะ ต่อมานะครับพยานบอกเล่าพยานบอกเล่าเนี่ย เป็นพยานที่ ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับฟังเข้ามาอีกทีพูดง่ายๆ และ ไฮไลท์คือตรงนี้ครับพยานบอกเล่าเนี่ยไม่ได้เห็นอะไรเลยแต่ฟังเข้ามาอีกทีนะ ก็คือ ฟังข้างบ้านเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับหรือพนักงานสอบสวนที่ สอบปากคำผู้ต้องหาแล้วขึ้นมาเป็นพยานต่อศาลดังดังเนี้ยก็จัดว่าเป็นพยานบอกเล่าเพราะว่า พนักงานสอบสวนตัวพนักงานสอบสวนเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่สอบปากคำเขามาอีกทีก็ยังจัดอยู่ใน ว่าเป็นพยานบอกเล่านะครับเพราะฉะนั้น พยานบอกเล่าเนี่ยแปลง่ายคือฟังเขามาอีกที นะครับ สามอย่างนะ เอ่อสาม สามประเภทละ ในการแบ่งแบบนี้ ต่อมานะครับสุดท้าย ของการแบ่งตามความรับรู้ของพยานเนี่ย คือพยานผู้เชี่ยวชาญ พยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่า เป็นพยานที่ไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์เลย นะครับ แล้วก็ไม่ได้ถูกบอกเล่ามาด้วยแต่เป็นพยานที่ มีความเชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับเช่นการดูเพชรดูพลอยว่าปลอมไหมอะไรต่างๆหรือ มีพยานหลักฐานที่พยานที่นำเสนอต่อศาลเนี่ยแล้วก็มัน กล้องวงจรปิดมันไม่ชัด แต่ก็มีแฟนพันธุ์แท้หรือพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ไปขึ้นศาลบอกว่าไอ้รุ่นเนี้ยผม ศึกษารถประเภทนี้มาอย่างดีรุ่นเนี้ยมันคือ รุ่น ปีนี้นะครับก็ขึ้นไปยืนยันข้อเท็จจริง อย่างนี้ก็เป็น พยานอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยเขาก็เวลาขึ้นศาลเนี่ยศาลก็จะรับฟังไม่เท่ากันนะในส่วนของการรับฟังพยานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆใน วิชาพยานหลักฐานในการใช้สอบซึ่งตรงนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวถ้าพี่จะทำคลิปแยกออกไปแล้วกันนะครับในเรื่องของการรับรับฟังพยานของศาลนะนะซึ่งออกข้อสอบแน่นอนการรับฟังพยานของศาลเนี่ยออกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่คลิปนี้ขอตัดในส่วนของประเภทของพยานหลักฐานก็พอนะครับ ให้เราให้เราไม่สับสนในการตอบข้อสอบดังนั้นเนี่ย มาถึงสองที่ เอ่อสองสองอย่างละ ในการแบ่งของเขา จะเห็นได้ว่าเฮ้ยเขาแบ่งต่อไปอีกเป็นแบบที่สาม นะครับแบบที่สามเนี่ยเราจะไม่ค่อยเคยได้ยินกัน มักจะ ใช้ในการพิจารณาของของศาล ในส่วนของทั่วๆไปเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกนะครับก็เป็นพยานชั้นหนึ่งกับพยานชั้นสอง แปลง่ายก็คือว่าเอาคร่าวๆนะครับคือพยานชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือพยานที่ เอ่อศาลจะรับฟังมากๆอย่างเงี้ย พยานชั้นสองชั้นสองเนี่ยศาลก็จะรับฟังน้อยลงหน่อยนะครับอันนั้นเป็นในส่วนของการรับฟังพยานหลักฐาน ของศาลไปนะครับต่อมานะครับ แบ่งอีก เป็นพยานนำกับพยานหมายอันนี้เป็นการแบ่งตาม การนำเสนอพยานหลักฐานอันนี้จะเป็นส่วนของกระบวนการพิจารณาในศาลละหมายความว่าพยานนำเนี่ยหมายความว่า เป็นพยานที่ โจทก์หรือจำเลยเนี่ยเขาพามา นำมาเสนอต่อกันเลยครับ รวบรวมมาแล้วก็ สามารถเอามาเองได้อะนะครับเช่นพยานบุคคลสมมติอ่า ผู้ใหญ่บ้านก็ไปขอผู้ใหญ่บ้านมาเป็นพยานให้หน่อยนะอ่าผู้ใหญ่บ้านยอมมาก็โอเค อย่างนี้เรียกพยานนำ พยานหมายหมายความว่า เกิดว่าจะเอานายกเนี่ยมาเป็นพยานหน่อยโอ้โหนายกไม่ยอมมานะครับ เพราะว่านายกเนี่ยอาจจะ ไม่สะดวกใจหรืออะไรต่างๆก็ต้อง หมายเรียกมานะครับหมายเรียกนายกเนี่ยบังคับมาเลยว่าคุณมาขึ้นศาลนะพยานเป็นพยานในคดีนี้ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าพยานหมายก็คือเอามาไม่ได้อะแต่ เดี๋ยวต้องออกหมายเรียกมานะครับ เพราะฉะนั้น สรุปท้ายคลิปนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับเนี่ยพี่ชี้ลูกศรไว้ สิ่งที่สำคัญคือสองข้อนี้ที่มักออกข้อสอบบ่อยๆ ก็ได้กล่าวไปที่ ต้นคลิปแล้วว่าเขาไม่ถามหรอกว่าประเภทของพยานหลักฐานเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับสอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยไม่ถาม แต่เขาจะถามว่าประเภทของพยานหลักฐาน ข้อใดถูกประเภทของพยานหลักฐานข้อใดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่า เราต้องเราต้องจับกลุ่มกันว่า ถ้าเกิดช้อยเนี่ยมันออกมา เราต้องดูว่า เขาแบ่ง พยานหลักฐานในแบบใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อหนึ่งก็จะเป็นเซตของข้อหนึ่งการแบ่งพยานหลักฐานแบบข้อหนึ่งอะนะ แบบสภาพของมันเนี่ย มันจะไม่ไม่ได้เอาข้อสองมาปน นะครับเมื่อไหร่ที่ข้อสองไปปนกับข้อหนึ่งเนี่ย ข้อนั้นเนี่ยผิดนั่นคือข้อที่เราจะต้องตัดทิ้งถูกต้องไหมครับพี่ย้ำเสมอว่าการกากบาทเนี่ย ตัดข้อตัดข้อผิดออกนะ เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อสองเหมือนกันถ้าเกิดกลุ่มของข้อกลุ่มข้อของข้อสองเนี่ยมันอยู่ในตัวเลือกกขคงนะครับ แต่ว่ามันมีคำของข้อหนึ่งเนี่ยพยานประเภทของข้อหนึ่งเนี่ยมันรวมอยู่ด้วยเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มเดียวกันมันคือข้อที่ผิด นะครับก็ขอสรุป ท้ายคลิป แบบกระชับกระชับอย่างนี้ส่วนข้อสามข้อสี่เนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่เราควรรู้ไว้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาใช้หรอก นะในส่วนของ สายสอบสวนเราอะนะครับมันเป็นเรื่องที่ เลยขึ้นไปอยู่ชั้นศาลละนะครับ ส่วนเรื่องเนี่ยพยานนำพยานหมายอะไรพวกนี้อัยการทนายความเนี่ยศาลเนี่ยเขาจะ เขาจะรู้ดีนะครับเพราะว่าเขาจะต้องยื่นบัญชีระบุพยานกันไงเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเน้นย้ำนะครับมีแค่สองข้อนี้แหละที่เราต้องค่อนข้างแม่นดังนั้น ประเภทของพยานย้ำอีกที มันก็ไม่เกี่ยวกับตัวเลขนะครับแต่มันเกี่ยวกับการแบ่งกลุ่มนี้นะครับ การแบ่งกลุ่มการแบ่งตาม ตามเขาเรียกว่าอะไร แบ่งตาม เรื่องที่เขาต้องการแบ่งนะครับ นะเขาก็จะมีเกณฑ์การแบ่งที่แตกต่างออกไปนะครับก็ฝากไว้นะครับเป็นสองข้อนี้ ซึ่ง ถามว่าสองข้อนี้ออกไหมออกแน่ๆนะครับแต่แต่จะออกตามอย่างที่พี่บอกก็คือว่า ถามถึงประเภทของพยานแล้วเขาก็จะมีให้เราวิเคราะห์ต่อว่า ข้อใดผิดข้อใดถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะครับ แล้วก็หากพี่น้อง ท่านใดยังเตรียมตัวสอบและยังไม่มีหนังสืออ่านนะครับสั่งได้ทางเพจ หรือมีลิงก์ เพจนะครับใต้คลิปในช่อง YouTube นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับโชคดีในการสอบที่กำลังจะมาถึง ใน ปีนี้นะครับซึ่งจะมีทั้งกลางปีและปลายปีมีทั้งบุคคลภายในและบุคคลภายนอก โชคดีในการสอบครับและพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ